Smarthome เนี่ยสินค้าเราเราจะเลือกหน้าตาสวยงาม คือผมพยายามจะมองว่า สินค้าที่ดีเนี่ยที่หน้าตารูปลักษณ์สวยงามเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยเนี่ยจะไม่ใช่ของคนที่มีเงินต่อไปอย่างเดียวจะเข้าสู่ถึงผู้บริโภคคนไทยได้ทุกคนครับแล้วก็เพราะฉะนั้น Smarthome เนี่ยจึงมีรูปลักษณ์ที่สวยงามฮะแล้วก็สินค้าแข็งแรงทนทานสินค้ารับประกันถึงสามปีอันนี้คือจุดเด่นของสินค้า Smarthome Smarthome เนี่ยเราใช้คนเนี่ยเป็นคนรับโทรศัพท์ เขาถ้าเขาโทรมาก็จะมีคนรับถ้าเขาไลน์มาจะมีคนตอบเขาเข้ามาใน Facebook ก็จะมีคนตอบเพราะเราจะแยกทีมกันนะแล้วก็จะแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้ทันทีแต่ถ้าสมมุติโทรมาแล้วสายไม่ว่างเราจะโทรกลับทุกคนนะส่วนเงื่อนไขรับประกันเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยฮะเพราะว่าถ้าเกิดมันยุ่งยากเนี่ยมันมันจะ มันจะลำบากนะก็คือเรารับประกันสามปีลูกค้าซื้อของ Smarthome สแกนปุ๊บก็จะเข้าสู่ระบบ ลงทะเบียนก็จะเข้าสู่ระบบการรับประกันทันทีแต่ว่าลูกค้าบางคนที่ใช้ โทรศัพท์ที่ไม่ใช่สมาร์ทโฟน ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ลงทะเบียนแต่ว่าถ้าลูกค้ามีปัญหาจริงๆเราก็รับประกันให้หมด ขอให้เป็นสินค้า Smarthome จริงๆผมว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยทั่วไปอะครับ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเนี่ยก็จะเหมือนกันส่วนใหญ่แต่ Smarthome เนี่ยจะเน้นเรื่องฟังก์ชันการใช้ที่มันง่ายอย่างที่เรียนนะผมจะไม่เติมอะไรที่มันไม่ได้ใช้ลงไปเยอะใช้งานง่ายรูปร่างสวยงามแล้วก็ มีคุณภาพเราเลยกล้ารับประกันสามปีและผมว่าอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการบริการนะที่เราเป็นจุดแข็งมากที่สุด Smarthome อะ นอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราทำอยู่ทั่วไปแล้วเนี่ยเรายังมีเราเรียกว่า Smarthome Beyond จะเป็นสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมเนี่ยไปมองแบรนด์ใหญ่ๆเขาทำกันแต่เขาอาจจะขายแพงมากแต่เราทำมาแล้วเนี่ย อาจจะไม่เหมือนเขาทั้งหมดนะฮะใกล้เคียงแต่ว่าเราจะราคาเราจะห่างจากเขามากมากกว่าครึ่งซึ่งผมอยากให้คนไทยฮะได้ แก้โจทย์ตรงที่ว่าอยากซื้อสิ่งนี้อยากมีอันนี้จังเลยอยากมีเครื่องล้างจานแต่ต้องควักเงินหมื่นกว่าบาทแต่ Smarthome ใช้เงินแค่ เจ็ดพัน บาทเราติดตั้งให้ฟรีด้วยฮะแถมเม็ดล้างให้ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นแบรนด์ Smarthome เนี่ยมาซื้อเม็ดล้างที่เราขายถูกกว่าท้องตลาดครึ่งราคาอันนี้เราพยายามจะตอบโจทย์แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกหลายอย่างอย่างที่เรียนไปมีกระติกน้ำร้อนปรับอุณหภูมิได้อ่าก็คือช่วยให้คนทำงานแม่แม่บ้านที่เขามีน้องนะฮะ ก็ไม่ต้องไปต้มแล้วก็ต้องเอามาเย็นก็ล็อกอุณหภูมิได้เลยนะสินค้าในหมวดนี้เราก็จะมีหลายๆตัวเหมือนกัน Smarthome เนี่ยเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่าเราจะเติบโตทุกปีนะแต่จะเติบโตไปอย่างมั่นคง ผมถ้าก้าวนี้ผมมั่นคงแล้วผมจะก้าวต่อไป ปีนี้เราตั้งเป้าว่าเราจะมียอด สองพัน ล้านครับซึ่งก็ใกล้เคียงแล้วนะฮะแล้วก็เป้าหมายอันหนึ่งก็คือว่าเราจะอยากที่จะเป็น เอ่อ local brand แบรนด์คนไทยอันดับหนึ่งของแบรนด์คนไทยภายใน ห้า ปีเนี่ยผมอยากจะนำสินค้าทลายกำแพงเรื่องราคาของคนไทยเนี่ยอยากใช้สิ่งนี้แต่ มันแพงจังเลย ผมอยากจะให้คำนี้หายไปแล้วคนไทยได้ใช้สินค้าแล้วรับประกันแบบนี้บริการแบบนี้ครับ ก็ยังไงก็ขอฝาก Smarthome ด้วยนะครับ เป็นสินค้าที่สร้างมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนะครับ ตอบโจทย์รูปแบบชีวิตแนวใหม่ สินค้าเราก็มีหลาย gen ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือคนสูงอายุของเราตอบได้หมด สินค้ามีทั้งในครัว มีทั้งในห้องรับแขก แล้วก็นอกอาคารนะก็มีครอบคลุมทุกอย่างก็อยากจะฝากให้มาเป็นแฟนคลับ Smarthome ทุกคนนะฮะ